สวัสดีครับพบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม วันนี้เรามาคุยเรื่องที่สืบเนื่องจากครั้งก่อนๆกันนะครับ ที่เราพูดถึง เรื่องของการ กัดเทคนิคการกัดแบบ High Speed นะครับที่การกินลึกด้านข้างน้อยๆที่สามารถเพิ่มฟีดได้เร็วนั้น มีที่มาที่ไปยังไงนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับในเว็บไซต์แห่งนี้นะครับเรื่องของการกินลึกด้านข้างเทคนิคการกัด High Speed นะครับครั้งนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆนะครับที่ค้างกันไว้ว่า ถ้าเรากินลึกด้านข้างน้อยๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มฟีดได้เร็วขึ้นเนี่ย มันสามารถเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่มีแนวทางในการเพิ่มขึ้นอย่างไรกันบ้างซึ่งครั้งนี้ก็จะได้มา นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกัน ย้อนกันสักนิดนึงนะครับถ้า เรากินลึก ด้านข้างน้อยๆตามแนวรัศมีนะครับความลึกด้านข้างตามแนวรัศมีของดอกกัด N มิลเนี่ยกินลึกด้านข้างน้อยๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิด สิ่ง เกิดสองอย่างด้วยกันนะครับสองอย่างที่หลักๆที่มีผลต่อ ความเร็วในการเดินป้อนกัดนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความหนาของเศษ ความหนาของเศษเนี่ยก็จะยิ่งบางเมื่อความลึกด้านข้าง ความลึกกัดด้านข้างน้อยนะครับเศษจะบางลงเมื่อเทียบกับ กินลึกด้านข้างเยอะๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของมุมตัดเฉือนนะครับมุมตัดเฉือนที่อยู่ในพื้นที่ สีแดงนะครับถ้าเรากินลึกด้านข้างน้อยๆนะครับ นะครับกินลึกด้านข้างน้อยๆก็จะเกิดมุมในการตัดเฉือนตั้งแต่เริ่มตัดเฉือนจนเศษขาด เนี่ยนะครับ ก็จะน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับการกินลึกด้านข้างเยอะๆ นะครับซึ่ง ทั้งเศษที่บางลงมุมตัดเฉือนที่น้อยลงเนี่ย มันจะทำให้เกิดความร้อนในการ ความร้อนระหว่างการทำงานน้อยลง นะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะเพิ่มอัตราป้อนกันได้ มากขึ้น นะครับ ซึ่งความอัตราป้อนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทางผู้ผลิต เม็ดมีดต่างๆก็ได้ วางแนวทางกันไว้ซึ่งผมขอนำเสนอดังนี้นะครับ ใน ตารางที่เห็นนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางการเพิ่มอัตราป้อน เข้าไปในการตัดเฉือนเมื่อเรากินลึกด้านข้างน้อยลงน้อยลงนะครับ เมื่อเรากินลึกด้านข้างน้อยลงนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มอัตราป้อนเพิ่มฟีดต่อฟัน ของดอกกัดไปได้ มาดูช่องแรกของตารางนะครับ ที่เห็นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อสัดส่วนของความลึกด้านข้างของดอกกัดที่เข้าไปในงานนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ของดอกกัด สมมุติถ้าเป็นเราใช้ดอกกัดขนาด สิบ มิลลิเมตร ถ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คือกินลึกด้านข้างเข้าไป ตามแนวรัศมี สาม มิลนะครับ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สอง มิล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่ง มิล ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ที่กินลึกเข้าไปด้านข้าง ส่วนช่องทางด้านขวามือก็คือ อัตราการคูณคือตัวคูณนั่นเองที่เราสามารถเพิ่ม feed เข้าไปได้นะครับ เพิ่ม feed ไปได้เป็น หนึ่งจุดสองห้า เท่า หนึ่งจุดห้า เท่า สอง เท่า หรือ สาม เท่า นะครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ อัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า สอง เท่า สาม เท่าเนี่ย จะเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นจากการ เมื่อเทียบกับการกินเต็มดอกนะครับ หรือการกินครึ่งดอก นะครับ กินครึ่งดอกถึงกินเต็มดอกนะครับ คือก็คืออัตราการกินตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกันจากตรงนั้น ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราถ้าในแคตตาล็อกของดอกกัด บอกไว้ว่าหากกินเต็มดอกก็คือกินเป็นสล็อตผ่าล่องกลางล่องไปเลยเนี่ยนะครับ ให้ใช้ feed ต่อฟันได้สมมุตินะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรต่อฟันนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรต่อฟัน แต่ถ้าเราเอาดอกกัดตรงนั้นมากิน แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกนะครับ เราก็สามารถเพิ่ม อัตราป้อนได้สองเท่านะครับ ก็คือเพิ่ม feed ต่อฟันได้ถึง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรต่อฟัน นะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราใช้ดอกกัดขนาด สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ดอกกัดขนาด สิบหก มิลลิเมตร กินผ่าในแคตตาล็อกบอกว่าถ้ากินผ่าล่องกลางงานเลยเนี่ย ให้ใช้ feed ต่อฟันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ดอก สิบหก กินผ่าล่องกลางใช้ feed ต่อฟันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรต่อฟัน แต่เราเอาดอก สิบหก อันนั้นน่ะมากินด้านข้างแค่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรเข้าด้านข้างก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก feed ที่บอกไว้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรต่อฟัน เราก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็น สอง เท่า ก็เป็น ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรต่อฟัน นะครับ ตัวคูณที่เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า สอง เท่า สาม เท่าตัวเนี่ยนะครับต้องเทียบจากการกิน ลึกด้านข้าง ครึ่งดอกขึ้นไปนะครับ ไม่เราจะไม่มาเทียบกันกับ การ กิน ดอก ที่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับถ้าในดอกกัดขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับในแคตตาล็อก โชว์ไว้ว่า ให้กินเป็นการกินด้านข้างของดอกนะครับ กินลึกได้สองมิลลิเมตรสมมตินะสองมิลลิเมตรก็คือสิบ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกกัด ขนาด สิบมิลลิเมตร นะครับ แต่ถ้าเราเอาดอกกัดตรงนั้นมากินลึกด้านข้างแค่จุดห้ามิลนะครับ นะครับเราไม่สามารถที่จะเพิ่ม feed ได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าตัวของเมื่อกี้ของอัตราป้อนตามแคตตาล็อกแนะนำ นะครับ เราสามารถเพิ่มได้เพียงสองเท่าตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นการ เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ การกินลึกด้านข้างเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มจาก ตัวคูณสามนะครับเพิ่มจาก ตัวคูณ หนึ่งจุดห้า เป็นตัวคูณสาม นะครับ ตัวคูณเพิ่มขึ้นสามเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า ก็คือเพิ่มขึ้นเทียบไปแล้วก็คือสองเท่าตัว นะครับไม่ใช่มาเพิ่มสามเท่าตัว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อัต ตัวคูณที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับเป็นแนวทาง เฉยๆนะครับเป็นแนวทางในการเพิ่มว่ามันสามารถเพิ่มได้เมื่อเราลด การกินลึกด้านข้าง นะครับเป็นแนวทางตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีทันใด ผู้ใช้นะครับผู้ปฏิบัติงานต้องดูองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย เช่นความคมของดอกกัด นะครับ เรื่องของ การจับยึดต่างๆนะครับเรื่องของฟีดที่ เครื่องจักรเดินได้นะครับ เรื่องของอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นองค์ประกอบ guideline ตัวนี้ตัวเลขต่างๆก็มาเพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะให้เราทำงาน นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คำสั่งนะฮะพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่คำสั่งที่ว่าถ้ากินเท่านี้จะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้นะครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆที่ อะไรอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะนั้น ใช้ตัวนี้เป็นแนวทางนะครับ โดยหลักการแล้วก็คือถ้ากินลึกด้านข้างน้อยลงเราสามารถเพิ่มฟีดได้นะครับเพิ่มฟีดได้เท่าไหร่ ก็มีตัวเลขที่เป็นแนวทางเมื่อเป็นตัวเลขเป็นแนวทางเราก็ไปพิจารณาองค์ประกอบกับการทำงานของของเราอีก นะครับ ถ้าเราทดลองแล้วมันสามารถใช้งานได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าตัว แล้วยังคงทำให้คุณภาพงานเราดีอยู่ไม่ส่งผลกระทบ ต่อทางด้านความปลอดภัยของ ผู้ปฏิบัติงานของเครื่องจักรของเครื่องมือนะครับเราก็ใช้ตัวเลขนี้แต่ถ้าทำแล้วดูแล้วมีสิ่งที่ ผิดสังเกตเราก็สามารถที่จะปรับลดหรือปรับเพิ่ม บางตัวแปรต่างๆได้นะครับ ครั้งนี้ก็เป็น วางเอาแนวทางในการเพิ่มอัตราป้อนมาให้กับ เพื่อนๆได้ ใช้เป็นแนวทางในการทำงาน แล้วพบกันกับช่างโรงกลึง ดอทคอม ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ